อันนี้คือทุ่งกุลาครับบ่แม่นทุ่งลาเวนเดอร์ครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องมื้อนี้พากันมาสาป่านอนคืนพี่น้อง ตั้งเครื่องไว้พูนครับน้ำบ่ทันได้บกครับน่าจะได้สูบน้ำเบิดคืนเฮาก็เลยมาหา ห่างหนูครับ มากับผู้พันครับนี่ อันผู้พันเอาหนูยังก่อน
เอาเอาหนูปากแดง
เอาหนูค่าบ่ <laughs> ผู้พันมันมาจากได้หนูปากแดงกับหนูค่าพะนะยอกยอกครับยอกยอก
เออจัดไปจัดไป
เขาก็มาหาหนูพุกแหละครับหาเทียได้ไปย่างมือแรงพี่น้องครับนี่ เครื่องสูบน้ำเขาก็ตั้งอยู่พุ่นอ่ะพุ่นรถผู้พันจอดอยู่พุ่นครับไปไกลพุ่น อันนี้บ่แมนดอกไม้เด้พี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าเด้ครับเนี่ย เป็นหญ้าชนิดหนึ่งเอ๊ะสื่อมันสื่อว่าจังไดบุครับนี่ จำสื่อบ่ได้ครับ สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นอยู่หน้าหลายหลายครับ แต่ว่าทุกมือนี่อยู่แถบจังหวัดร้อยเอ็ดบ่ค่อยมีเด้ครับ แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ แต่อยู่นี่นี่คือเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ หลายอยู่ครับนี่เขาเอิ้น เขาเอิ้นหญ้าอีหยังนี่ล่ะครับจำชื่อบ่ได้นะครับน้องมันตะโดนหรอครับ โอเคครับ ไปหาห่างต่อเกิน
พ่อพ่อ มึงห้างนกใหญ่ใหญ่นั่น
ฮะ
ห้างนกใหญ่อยู่ทั้งกกไม้นั่น
มันบ่แม่นห้างนกนี่นั่นน่ะ
ห้างหยังกันน่ะ
ห้างต่อครับนี่ ป๊าด ห้างยางใหญ่เลยครับลังต่อครับ สงสัยจะเป็นต่อหัวเสือครับห้างของมันทำนี่แหละครับเนี่ยเอาเอาถือนี่ไปก็ได้ อันนี้โบซูมเลยครับเดี๋ยวพ่อแม่พาลุยจะซูมให้เบิ่งนะครับแบบที่นี่ นี่ ซูมครับ ซูมเต็มที่ครับคุณนะ ครับ แม่ต่อครับบินพึ่งพังพึ่งพังอยู่ โอ้ ใส่บ่วงหนูบ่ทันได้แล้วครับญาติมันมืดก่อนเลยมากางเต็นท์สำหรับหม่องเป็นที่นอนสำหรับคืนนี้ก่อนครับ เดี๋ยวนุ่งสิเขาควานคน ไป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 ใส่บ่วงก่อน ภารกิจค่ำคืนนี้ครับพ่อแม่พาลุยจะพาไปเอาตอ หัวเสือครับ อุปกรณ์ให้การไปเอาตอหัวเสือนี่ครับคือ เฟี้ยงครับนี่มือนี้เขามากับ ผู้ชำนาญการพิเศษครับคุณคุณครับ น้ำหนาเข้าไปคือผู้พันครับ กอกยาครับกับผู้กอง กับพื้นครับไปน้ำกันหรอครับคุณ คุณคนไปไกลหรอครับ ผู้พันนั่นกอกยาครับผู้กองกับพื้นไปไป ไปแล้ว ผู้ชำนาญการพิเศษครับผู้พันกอกยาครับผู้กองกับพื้นครับ เพิ่นล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
มันจังไดมันบินออกมาจากหูสิเบิ่งทางทางออก มันมันจะว่าหาไฟเลยดิ
อันแม่นอีหลีบ่ครับผู้พันที่ว่าเขาเปิดไฟบ่ได้
อีหลีเด้
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเว้าหยอกบ่นี่
บ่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 ตลกเลย
ดับไฟเลย ให้
ต้องดับไฟแม่นบ่ครับ
ดับดับดับ
ดับให้เวลาจูด
คันบ่ดับต่อหัวเสือ
คือหม่องในมีไฟพุ่งไปหันเลย
เออ
ว้าย
ตามอายุค่ามามัดเฟือง
เผาอยู่นี่
จูดแล้วก็เด้ขึ้นไปเลยเด้ขึ้นไปหาหัน
อ๋อครับครับครับ
พักพวกอยู่นี่ปิด ไปแล้วเออ
ปิดไฟเบิด นี่คือวิธีการครับเอาตอหัวเสือมาครับซึ่งพ่อแม่พาลุยบ่มีประสบการณ์ครับบ่ซื่อเพิ่นว่าบ่สามารถเปิดไฟได้ครับถ้าเปิดไฟปุ๊บ ตอมันจะลงมาหาไฟพะนะฉะนั้นเราโทรศัพท์ที่เฮากำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวนี้นี่ก็บ่สามารถจะเปิดได้นะครับเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายตอนกลางคืนมันมีแฟลชนะพี่น้องถ้าปิดแฟลชก็สิบ่เห็นหุงคือเก่าเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าพูดครับ ผู้ชำนาญการพิเศษเฮาครับสองท่านครับอันนั้นเป็นผู้พันครับกอกยาครับทางขวามือนี่เป็นผู้กอง กับเพื่อนครับเพิ่นกำลังไปหาไม้ยูคาพะนะครับมาพาดมองนี้พี่น้องนี่พาดมองงามๆตัวนี้ครับนี่พาดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่แล้วก็จะปีนขึ้นไปครับนี่ปีนขึ้นไปปุ๊บพะนะเพิ่นว่า แล้วก็สิไปตัดตรงกิ่งนี่พะนะครับนี่นั่นพี่น้อง ตัดตรงกิ่งนั่นครับนั่น ปุ๊บแล้วก็จะก่อไฟมองนี้พะนะครับอันนี้งดดราม่าเด้อพี่น้องเป็นวิถีการหาอยู่หากินของคนชนบทครับพ่อแม่พาลุยเป็นคนบ้านนอกขอกหน้าเบิ่งพี่น้องครับมีแต่ทงไห้ทงหน้าคนบ้านนอกก็กินจังซี่เลยพี่น้องบ่ได้กินหรูอยู่แพงคือคนในเมียงนี่ครับพี่น้องเพราะว่าเงินถุงเงินถังเฮากับว่าหลายคือคนในเมียงนะครับมีอย่างที่มันสามารถพอจะเอามากินได้เพื่อประทังชีวิตเฮาก็ต้องเฮ็ดไปนะพี่น้องนะครับเนาะต้องกราบขอโทษหลายๆเด้อครับ บ่ได้ว่าโอ้ไปเอามันทำไมจังซั่นจังซี่ไหมครับเนาะอ่ะเว้าเว้าเพื่อไว้เว้ากันไว้มันดอกครับเนาะตากล้องไว้ไหนอยู่น้ำเพิ่นบ่นี่
บ่
ตากล้องว่าบ่พุ่นนะพี่น้องตอบแบบว่าบ่ได้ลังเลไหมครับบ่ได้ใส่ความคิดว่า เอออยู่บ่อยู่สิไหมครับบ่ครับเป็นคำตอบสุดท้ายครับพูดพี่น้อง โอ้ห้างใหญ่เด้อครับนั่น ผู้พันกอกยาครับผู้กองกับพื้นครับ พี่น้องเบิ่งไปแบบเลี้ยวๆพี่น้องครับนี่ เบิ่งน้ำกันแบบเลี้ยวๆครับนี่ครับนี่
นี่คือชุดโจมตีที่หนึ่ง
เขาเอิ้นนะครับชุดโจมตีที่หนึ่ง
เออเดี๋ยวจะมีชุดโจมตีที่สองอีก
นั่นผู้กอง
ครับครับครับ
กับพื้น พี่น้องเบิ่งครับพุ่น นั่นครับ ชัดเจนนะครับเนาะบนห้างต่อครับ
ชุดโจมตีที่หนึ่ง
นะครับ ต้องเฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้เป็นพี่น้องครับอย่าไปย่านมันครับ ภาษาซ้ำตอหนึ่งมันเกิดรุ่นเฮาดอกมันบ่อันหัวหน้า มันบ่ผู้พัน
โอ้ยจ้า
เออภาษาซ้ำตอครับตัวน้อยๆหนึ่งตัวซ้ำ
ยกขึ้นไปมันจะหบแล้วนะ
ซ้ำนิ้วก้อยนี่พี่น้องเนาะที่ไปย่านที่หยังครับ เฮาต้องใจเด้อครับพี่น้องครับนะครับวิธีการพี่น้องครับ
ตัวนี้นะ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอีกหน่อยกัน
อันนั้นคือเฟี้ยงครับ ใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่สร้างงาเพิ่นว่าพี่น้อง
เอาจะเล่นจะเล่น
เฮาต้องใจเด้อครับอ่ะพ่อแม่พ่อรวยก็สู้คือกันล่ะครับ
โอเคโอเค จุดระเบิดเขาที่กำบัง
โอ้
จุดระเบิดเขาที่กำบัง
มึงครับคุณครับจุดไฟแล้วพี่น้อง ไปเขาเรียนครับ พี่น้อง ไปไปไป ตอนนี้ พ่อแม่พาลุย แลนออกมาประมาณ เกือบจะสามร้อยเมตรครับ พูดนะครับพี่น้องพูด โอ้ เดี๋ยว เพื่อความปลอดภัยครับเอาประมาณจากครึ่งกิโลพอแล้วครับ ตอนนี้พ่อแม่พาลุยกะ แลนมาครับประมาณห้าร้อยเมตรครับ ก็คือมาเขามาตั้งหลักซื้อๆดอกครับ ปูนครับเป็นแต่ไฟเมียบเมียบเมียบอยู่บนครับมาแล้วครับ เป็นไงผู้พัน
โอ้ยไปไทยเอาแถวนี้ไปใส่ว่า
นี่นี่นี่กระสอบครับเอามาให้แล้ว
โอ้ยอยู่คนมันเอาเดี๋ยวต้องไปฮอนมองเนาะ
เอานี่นี่เอา มันมันไม่เมียมันอีกวะนี่
มีเอาอย่างเนาะ
โอ้ เป็นที่ตี โอ้พี่น้องเบิ้งครับนี่
เอาเดี๋ยวคนเอา
บ่บ่เอาเอาอุ้มเอาอุ้มเอาซะ
ไปเอาไปเลย ไปไปไป
นี่บ่เป็นที่บ่มึงคืออุ้มลูกน้อยเถอะ
เด็กเด็กเด็กเครื่องนึงถึงเครื่องนึง
ใส่ตัวหนึ่งบ่
ไปจับบังหันเด้อจับมันจะมัน
กัดว่าเขาดอกรุ่นเจ้ารุ่นนี่
เสียห่างนะ
มันคือรถด่วนแต่ครับเห็นป่ะ
เอาจานเอาจานมาจานมามาขัวให้มันชิมกันนะ
บ่
อ่ะ
บ่เอาน้ำหรอก
เดี๋ยว
เอาถมไปดีๆ
มามากินข้าว ผู้พยานก่อนเป็นแม่นี่
บ่มี
นี่รถด่วน
มันจะห่างไหม
โอ้มันสิห้างที
นะ
พี่น้องครับนี่เป็นแบบลักษณะนี้แหละครับนี่เ
โอ้ยกัน
บ่ลูก
พิ่นว่า
ทั้งอด
ก็สามารถกินดิบได้พะนะพี่น้องเอา
บ่ปะแกะลูกมันออกนะ
วิถีบ้านนอกบ้านนางดดราม่าพี่น้องเนี่ย
เอาเอาขัวขัว เอาขัวเอา
เป็นมันมัน เป็นมันมันพี่น้อง
มันคือดักแด้นั่นแหละ
อืม
อืม
เอา
มันกินดิบคือบ่ผัดกะเพรากินวะ
แซ่บพี่น้องนี่เอาเด้อ อืม
อืม
ผมอยากลงทุนเนาะใส่ไปหา
สุดเท่านั้นพี่น้อง
ซื้อหอมซื้ออย่างอีก
อยู่พี่มันมีนะบ่ได้เอามานะบ้านนักบทโทรบอก
อืมโอ้มันดีตัว ตาหมัน
โอ้กับใครก็รู้ละสี่ร้อย
นี่ โอ้มันแซ่บอีหลีครับเนี่ย
คืออดมันคือมันดึงเอาลูกมัน
ขัวบ่ขัวบ่
ครั้งแรกของการกิน
เอา
ตอหัวเสือครับพี่น้อง
นี่
มันหยาบๆปกติเพิ่นต้องเอาไป
ได้มันแตงมันเนาะ
ผู้พันเพิ่นต้องเอาไปคั่วบ่ ควัน
โอ้ยผัดกะเพราเด็กน้อยมันผัดแซ่บยน
ก็แล้วถ้าผู้มักแล้ว
ผัดกะเพรา
ครับ
แกงใส่น้องไม่สม
แกงใส่มันไม่ส้ม
โอ้ยผัดกะ
บ่แกงใส่หม้อบ่ครับผู้พัน ว้าย
ปากมากมึงปากมาก
ได้ไหม
เอาไปให้ดองเนี่ยอัน
เออ
ให้วัด
มาใส่ดอง
เอาไว้แล้วแล้วนี่ไหมเขามาแก้ครัวนี่ไหม
เนี่ยตัวน้อยมันหวานโดดๆนี่ตัวน้อยๆมันหวานเห็นเด็กน้อยมันว่าเดิดกินไม่หมด ไก่ชูรสแล้วกิโลหนึ่ง
โอ้ยเครื่องโลนึงดอก
ประมาณอ่ะกินปลาอยู่นี่ม่วนบอก
อ๋อครับเขาเอิ้นอ๋อนี่พี่น้องว่านี่
มัก
อ๋อตอครับหัวเสือพี่น้องครับ
ว่า
บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ
ทีหลังมาเออตั้ง
เทื่อแรกครับอ่ะลองเบิ่ง
สี่ปีนี่แม่นสามปีหรือสี่ปีหรอวะ
อ้าวผู้พัน
มาตอนตอนที่สาวปากแดงมันเฮ็ดก้อยลามไหมเออ
ลุงหมัน นี่
ปีไหน
เฮ็ดแบบแห้งๆครับ
พี่
ปีแรกปีสอง
พี่พี่ก้อนพี่ก้อน
ปีสองเนาะ
เอาส่วนมาให้ผู้พันกันนะ
นะ
นี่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 
มามาขอมาชิมกัน
ดำดำไว้กับเพราผมบอกเนี่ยอะไรอย่างไรทดนะ
เอาชิมหยิบอีกสองตัวกันนะ
บ่เคยกินยาลำไรเด้อปลุกนี่ เอามาจากสิบจานก็บ่เอา
อืม บ่กินดิ
พอไม่ต้องถ่ายดอก <laughs> กินดอก
มาพี่น้อง
ว่า
สุดเท่านั้นครับบาย